อใครจะร้องไห้ อะไร
ทีหนึ่งเออจบนะ
เออ เออ
คีเตอร์ คีเตอร์ทำงานอย่างหนัก
ไหนอ่ะไหนอ่ะเออเกียเตอร์ถ่ายรถอีกแล้วเกียเตอร์ถ่ายรถอีกแล้ว
คีเตอร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยายนอนหรือยัง
เฮ้ย creator สวัสดี
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามอส เออ นะ มาบ้านทีหนึ่งนะครับ เออ creator ถ่ายไม่หยุดเลย ตั้งแต่ลงรถมานี่ยังไม่หยุดถ่ายเลยนะ โอ้ถ่ายกันไปถ่ายกันมาอยู่นั่น เอาเดี๋ยว อันนี้ creator โอ้
ทุกคนมีกล้องหมด
เออ มาหาคุณยายนะฮะ
เออมาหาคุณยายแล้วหนึ่ง
นี่
แล้วถ่ายอะไรคะ
เปล่าครับถ่ายแฟนพาแฟนมาหายายอย่างเงี้ยครับเอ้ยยายทำไมสดใสขึ้นเร็วแท้
เออ
ดูอ่ะ
อ่ะพูดถามยายที่ยายรู้จักไหม
กะกะหรี่ปั๊บภาษาเขมรเขาเรียกว่าอะไรนะย่อยกะหรี่ปั๊บ
ไว้กินกับตอนเช้า กินกับ
เออ ซีตอนปรึกอ่ะพี่แพรรี่
ตีตอนปึ๊ก
เออ
ซีตอนปึ๊กซีตอนปึ๊ก
เออกินตอนเช้านี่พี่แพรรี่ซื้อของมาฝากยายนะคะ
อ่ากินตอนเช้า เออ
เต็มเลย น่ารักมาก มีลูกเขยดีขนาดนี้นะยาย
ลูกเขยบ้าอะไรล่ะลูกเขยบ้าอะไร
อ๋อลุงสะพ้ยหลานโอ้หลานสะพ้ยพูดผิด
หลาน
อ่ะ แล้วดูนะครับ บ้านนี้ creator ประมาณ
เยเตอร์เยอะมาก
สิบชีวิต
เยเตอร์เยอะทุกคน
โทษ
ทอดกระถิน
จ้า
ทอดกระถิน
เดี๋ยวมา
จ้า
เออ
เออเดี๋ยวแต่งตัวสวยๆมา
แต่งตัวสวยๆมาให้
มาเต้นหน้ารถ
อ่ะ
เฮ
ให้
เรียน
อ๋อ ให้สบาสเตียน แกบอกว่าแต่งตัวสวยๆมาให้โปรยทานให้หน่อยได้ไหม
อะไร โอโอเค ได้เลยค่ะ
เออ
ตัว
เดี๋ยวหาบเหมือนเดิม
เออ
ครั้งที่แล้วใครหาบปะ
อ่ายาย
เอ
bye bye กล้องหน่อยยาย
อ
bye bye
เออมาละ
พี่แพดดี้สวยไหม อีกไหม
อีฟอร์ดมันไม่ตื่นทุกคน เออ
น่ารักดูยายดิ สุขภาพแข็งแรงมากอ่ะ
เออ ทุกคนดูรอบบ้าน
เออ
ไปลงช่อง
เออ
อืม
ง่าปัว
เออ
ไปไหนไหนไม่ได้เข้ามาดูเลย
พูดไม่เคยชัด
โอเค แต่จะดูได้ยินอยู่ว่ารวยพอละรวยรวยรวย
อ่าอ่า อ่า
ไอ้เลย
เออยายหิวหมากไหม
จ้ะ
หิวหมากไหม
ไม่หิวหรอก
ออกมาอยู่แล้ว กินไม่ได้หมอไม่ให้กิน กินแค่ยายทำท่าอะไรอย่างนี้
ยายทำไม่เป็น
อ๋อ
อ่ะอ่าโอเค ยาย เออเกือบล้างหน้า
ตลกดีเลยยาย ยายทำตลกมากเลย
อ่าได้อยู่เออยายได้อยู่เออ
ทุกคนกลับแล้วค่ะ นี่มาส่งเด็กดื้อเด้อเด็กดื้อนะคะ นางไม่อยู่ก็น่าจะเหงาอยู่นะคะ ไม่มีใครแบบทะเลาะด้วย เออเอานี้ถอยเหรอ เออปะกอนปะกอนลืมของหรือเปล่า
ไหน
ลืมของ
อ๋อ
ลืมของหรือเปล่า
ลืมอยู่เดี๋ยว
ลืมอะไร
ไหน
ลืมอันนี้ค่ะ
อ้าว ลืมไปซีแดดเดียว โอ้ยนึกว่าแต่ลืมอะไร กระเป๋านึกคิดว่าลืมกระเป๋าลืมอะไรโอ
ปลาอินทรีทอ้ดให้เสร็จสำเร็จรูป
เออ
พร้อมทาน สนใจ
กดปอปลาหนึ่งนะครับ
ถึง
ไหนๆพี่เพรรี่ก็มาส่งแล้วทุกคนให้ค่าน้ำมันนิดนึง
เออ ทำไมตาแดงจะร้องไห้เหรอแฟนจะกลับบ้านแล้ว
จะลองให้ อ่ะก่อนหน่อยมา
เอ
อ่ะจุบจุบทีนึง
อเจอทีนึงอ้า
อืม
อย่าลืมปอปลาหนึ่งนะ เอาคืนมาด้วย
เอา
อย่าดื้อนะไม่อยู่อ่ะ
ได้ครับ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไว้เจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน ขอให้ขายข้าวดีๆเฮงๆ
สา
ฟิล์มผักดูแลน้องฟอร์ดด้วยนะพี่ฟิล์มตาดู
ธุ
<laughs> ตัวมันสูงไง ตัวมันสูง โอเค พ่อไปแล้วนะคะไปไหนแล้ว ไปแล้วนะ ไปจริงแล้วนะ
บ๊ายบาย
เออเดี๋ยวทำหน้าเศร้าสิ
ถึงแล้วบอกด้วยนะ
ทำหน้าเศร้าทำไมอ่ะไม่ต้องทำหน้าเศร้า
เออ เออ
โอ้เป็นจะแซ่บมาเนาะ
เอ อ มาเด้อกินข้าว
เอาเธียเตอร์เหรอดิ
เออ เออ
โอ
โอ้ยดารา
้
ดารา ดาราเสื้อดำ
ผอมลงปะเนี่ย
เออ